ข้อ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ถ้า a เป็นค่าคงตัวที่ทำให้พาราโบลา y เท่ากับ สอง เอ เอ็กซ์ กำลังสองบวก x บวก a กำลังสอง มีจุดยอดอยู่บนเส้นตรง x y เท่ากับ x แล้ว a มีค่าเท่าใด กอไก่ลบเศษหนึ่งส่วนสอง ขอไข่ลบเศษหนึ่งส่วนสี่ คอควายหนึ่งส่วนสอง งองูเศษหนึ่งส่วนสี่ จากข้อนี้นะคะ มีคำว่าพาราโบลา ดังนั้นข้อนี้เนี่ยก็จึงเป็นเรื่องของเรขาคณิตที่เกี่ยวกับรูปของพาราโบลานะคะ ซึ่งในข้อนี้เนี่ยเขากำหนดสมการพาราโบลามาให้แบบนี้นะคะ เป็น y เท่ากับ ax กำลังสองบวก x บวก a กำลังสอง แล้วก็มีจุดยอดมาให้ บอกว่าอยู่บนเส้นตรง y เท่ากับ x แล้วเขาถาม a ซึ่ง สิ่งสำคัญในพาราโบลาเนี่ยก็คือรูปแบบของสมการนะคะ สมการพาราโบลา นะคะ ก็จะมีอยู่ว่า สมการมาตรฐานนะคะ y เท่ากับ a x ลบ h ทั้งหมดยกกำลังสองบวก k นะคะ อันนี้คือ main idea main หลักเลยนะคะของสมการพาราโบลา a คืออะไร a ก็คือ a เนี่ยจะแบ่งเป็นบวกกับลบ a จะเป็นตัวเลขนะคะ เป็นค่าคงที่ ซึ่งสามารถเป็นได้ทั้งบวกและลบนะคะ ถ้าเป็นบวกเนี่ยจะหมายความว่าพาราโบลานี้เนี่ยเป็นพาราโบลาหงายนะคะ หรือว่าเป็นรูปแบบนี้นั่นเอง แต่ว่าถ้าเป็นลบแสดงว่าพาราโบลานี้เนี่ยเป็นพาราโบลาคว่ำนะคะ หรือว่าเป็นรูปนี้นะคะ เป็นพาราโบลาคว่ำ ส่วน h กับ k คืออะไร h กับ k จะมาในรูปแบบนี้นะคะ คือ เอช เค เนี่ยคือจุดยอด นะคะ สิ่งสำคัญก็คือถ้าเกิดสมมติว่า สิ่งสำคัญก็คือการจำเครื่องหมายนะคะ ถ้าสมมุติว่าเครื่องหมายตรงนี้เนี่ยเป็น x บวก h นะคะ แล้วก็เป็นลบ k แบบนี้เนี่ย จุดยอดของมันก็จะเปลี่ยนไปเป็นลบ h กับลบ k นะคะ ไม่ใช่ เอช เค เพราะว่าถ้าเป็น เอช เค เนี่ย เครื่องหมายหน้า h ต้องเป็นลบ เครื่องหมายหน้า k ต้องเป็นบวกนะคะ อันนี้คือสมการพาราโบลานะคะ คือสิ่งสำคัญในเรื่องนี้นั่นเอง แล้วเมื่อเราทราบแล้วว่าการที่เราจะหาจุดยอดของสมการพาราโบลาได้เนี่ยเราจะต้องจัดรูปตามสมการรูปแบบนี้ก่อน ดังนั้นจากสมการที่เขาให้มาเนี่ยจะเห็นว่าเขาให้มาในรูปของ y เท่ากับ สอง เอ เอ็กซ์ กำลังสองบวก x บวก a กำลังสองซึ่งจะเห็นว่ายังไม่อยู่ในรูปสมการมาตรฐานแบบนี้นะคะ ดังนั้นเราจะต้องทำการจัดรูปก่อนนะคะ การจัดรูปเนี่ยทำยังไง ก็คือพยายามจัดให้อยู่ในรูปของกำลังสองสมบูรณ์ให้ได้นะคะ เพราะว่าจะเห็นว่าจากรูปสมการมาตรฐานเนี่ยมี x ลบ h ทั้งหมดกำลังสอง ซึ่งรูปนี้ก็คือกำลังสองสมบูรณ์นั่นเองนะคะ ดังนั้นสิ่งสำคัญที่ต้องรู้จักอีกอย่างหนึ่งในการทำข้อนี้ก็คือสูตรของกำลังสองสมบูรณ์นะคะ สูตรกำลังสองสมบูรณ์ มีอยู่ว่า x บวก y นะคะ ทั้งหมดกำลังสองจะเท่ากับ x กำลังสองบวก สอง เอ็กซ์ วาย บวก y กำลังสองนะคะ ถ้าเป็นเครื่องหมายลบเป็น x ลบ y ทั้งหมดกำลังสองก็จะเท่ากับ x กำลังสองลบ สอง เอ็กซ์ วาย บวก y กำลังสองแบบนี้นะคะ นี่คือสำคัญมากนะคะ ใช้แทบทุกข้อเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยเมื่อเรารู้ว่าสูตรมีแบบนี้แล้วเนี่ย ซึ่งแล้วจาก จาก อันนี้เนี่ยจากรูปแบบของมาตรฐานเนี่ยตัว x เนี่ยจะต้องเป็น x โดดๆใช่ไหมคะ ไม่มีสัมประสิทธิ์ข้างหน้า เพราะสัมประสิทธิ์เขาก็จะดึงออกมาเป็น a แล้ว ดังนั้น การจัดรูปแบบสมการนี้เราจึงเริ่มต้นด้วยการดึง สอง เอ มาไว้ข้างหน้าก่อนนะคะ ดึง สอง เอ มาไว้ข้างหน้าเพื่อที่สัมประสิทธิ์หน้า x กำลังสองจะได้เป็นหนึ่งนะคะ ก็จะเป็น x กำลังสองบวก ส่วนตรงนี้เนี่ยไม่มี สอง เอ อยู่ เพราะฉะนั้นต้องใส่ หนึ่งส่วน สอง เอ เข้าไป เพื่อที่ว่าเมื่อคูณกระจายเข้ามาแล้วมันจะได้ตัดกัน เหลือ x ธรรมดาเหมือนกับรูปแบบนี้นะคะ รูปแบบสมการจะได้ ตัวของสมการจะได้ไม่เปลี่ยนแปลง แต่ว่าเปลี่ยนแปลงแค่รูปแบบการเขียนเท่านั้นนะคะ อันนี้เนี่ยมีอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนะคะ ขอแทรกนะคะ เป็นเรื่องของการดึงตัวร่วมและการกระจายนะคะ ซึ่งหลักการทั้งการดึงตัวร่วมและการกระจายเนี่ยถือว่าเป็นหลักที่สลับกลับกันนิดเดียวนะคะ การดึงตัวร่วมเนี่ยถ้าเกิดเป็น เอ บี บวก เอ ซี อยู่เนี่ยซึ่งตัวร่วมเหมือนกันคือ A เหมือนกันเนี่ยเราสามารถดึง A ออกมาได้ แล้วก็ใส่เป็น B บวก C แบบนี้นะคะ ก็คือ a เป็นตัวร่วมจะดึงออกมาข้างหน้าวงเล็บ ส่วนข้างในวงเล็บก็จะเป็น b บวก c แต่ถ้าเกิดเป็นการกระจายเนี่ย คือเดิมจะเป็น a แล้ววงเล็บ b บวก c อยู่ นะคะ แล้วเราก็กระจาย a เข้าไปในวงเล็บก็จะได้เป็น ab บวก ac แบบนี้นะคะ อันนี้คือการกระจาย ซึ่งจะเห็นว่าสมการจริงๆแล้วเหมือนกันแค่กลับข้างกันเท่านั้น ดังนั้นการดึงตัวร่วมกับการกระจายเนี่ยก็เหมือนกันเพียงแค่สลับการทำลำดับสลับลำดับการทำเท่านั้นเองนะคะ อันนี้ก็สำหรับ การดึงตัวร่วมกับการกระจายก็มีเท่านี้นะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยจะเห็นว่าเราเริ่มใช้การดึงตัวร่วมตั้งแต่แรกเลยนะคะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยจริงๆเราไม่มีตัวร่วมที่เหมือนกัน แต่เราดึงออกมาเพื่อที่จะจัดรูปแบบนะคะ แต่ก็ต้องใช้หลักการดึงตัวร่วมเข้ามา คือตรงนี้ก็ต้องใส่เป็นหนึ่งส่วน สอง เอ เพื่อให้รูปแบบได้เหมือนเดิม ได้สมการเหมือนเดิมนั่นเองนะคะ แล้วตรงนี้เนี่ยตัวสุดท้ายเป็น a กำลังสอง แต่เราดึง สอง เอ มาแล้ว ดังนั้นตัวที่เหลือจึงเป็น จึงเป็น เอ่อ บวกกับ a ส่วนสองถูกไหมคะ เมื่อคูณกันแล้วจึงได้เป็นสองก็จะตัดกัน แล้วก็เป็น a กำลังสองแบบนี้นะคะ และทีนี้สิ่งที่เราต้องทำต่อมาก็คือพยายามทำให้เป็น กำลังสองสมบูรณ์นะคะ การที่จะทำเป็นกำลังสองสมบูรณ์ก็คือต้องตามสูตรนี้นะคะ ซึ่งตัวหน้าของเราได้แล้วคือ x กำลังสองนะคะ แล้วสองหน้าหลังคือหรือ สอง เอ็กซ์ วาย นะคะ ก็คือตัวหน้าของเราคือ x ใช่ไหมคะ เพราะว่า ตัวหน้าอันนี้คือ x ถูกไหมคะ อันนี้สองแล้วเราก็มี x แล้วนะคะ ดังนั้นตัวที่ขาดก็คือพจน์ข้างหลังนั่นเอง เราต้องหาว่าพจน์สี่เหลี่ยมเนี่ยคืออะไรถึงจะทำให้ก้อนนี้เป็นหนึ่งส่วน สอง เอ แล้วก็เอาก้อนนี้เนี่ยมาเป็นตัวหลังกำลังสองนะคะ ก็คือ สอง คูณกับ x คูณกับสี่เหลี่ยมเนี่ยต้องเท่ากับเศษหนึ่งส่วน สอง เอ คูณกับ x นะคะ x ตัดกันนะคะ แล้วเราก็หาสี่เหลี่ยมจะได้เท่ากับเศษหนึ่งส่วน สี่ เอ นะคะ ดังนั้นตัวที่อยู่ เป็นตัวพจน์หลังเนี่ยก็คือหนึ่งส่วน สี่ เอ นะคะ เราจะได้เป็น y เท่ากับ สอง เอ คูณกับ x กำลังสองบวก สอง เอ็กซ์ y คือหนึ่งส่วน สี่ เอ นะคะ บวกหลังกำลังสองหรือ y กำลังสองนะคะ ก็คือหนึ่งส่วน สี่ เอ ทั้งหมดกำลังสองนั่นเองนะคะ แล้วอันนี้เนี่ยก้อนนี้เนี่ยจะถือว่าเป็น กำลังสองสมบูรณ์แล้วนะคะ แต่ว่า มีอีกสิ่งหนึ่งนะคะที่ต้องดูก็คือเนี่ยอันนี้คือเราใส่หนึ่งส่วน สี่ เอ กำลังสองเพิ่มเข้าไปถูกไหมคะ ดังนั้นเราจะต้องลบออกด้วยหนึ่งส่วน สี่ เอ กำลังสองเช่นกันแต่ว่า หนึ่งส่วน สี่ เอ กำลังสองเนี่ยติดอยู่ในวงเล็บที่คูณกับ สอง เอ ถ้าเราลบออกนอกวงเล็บเนี่ยเราก็จะต้องเอาลบด้วย สอง เอ คูณกับเศษหนึ่งส่วน สี่ เอ ทั้งหมดกำลังสองแบบนี้ด้วยนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วค่าของก้อนนี้เนี่ยค่าเมื่อถอดวงเล็บทั้งหมดออกมาแล้วจะต้องคูณกับ สอง เอ ดังนั้นถ้าเราใส่เข้าไปเท่านี้ซึ่งคูณกับ สอง เอ ค่าที่เราลบออกมาเราก็จะต้องคูณกับ สอง เอ ด้วยถึงจะถูกต้องนะคะถึงจะใส่เข้าไปเท่ากับลบออกมาค่าของสมการจะได้ไม่เปลี่ยนเปลี่ยนเพียงแค่รูปแบบการเขียนเท่านั้นนะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งที่เหลือก็คือ a ส่วนสอง a ส่วนสองเนี่ยจะไม่อยู่ใน กำลังสองสมบูรณ์ของเราดังนั้นเราจึงต้องเอาออกมานอกวงเล็บนี้นะคะซึ่งเป็นวงเล็บที่เราตั้งใจให้เป็นรูปแบบตาม x ลบ h กำลังสองนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็เหมือนเดิมเหมือนกับอันนี้นะคะที่อยู่คูณกับ สอง เอ ดังนั้นการที่เราจะ ดึงออกมานอกวงเล็บเราก็ต้องคูณกับ สอง เอ ด้วยนะคะ เมื่อ สอง เอ คูณกับ a ส่วนสองจึงได้เป็น a กำลังสองนะคะคือสองตัดสองและ a คูณกันนะคะก็เป็นบวก a กำลังสองนะคะคือดึงออกมานอกวงเล็บแค่นั้นเอง a กำลังสองมีอยู่แล้วนะคะไม่ต้องใส่ลบอะไรเพิ่มเข้าไปแต่ตัวนี้คือเราใส่เพิ่มเข้าไปเองดังนั้นเราจึงต้องลบออกมาด้วยเองนะคะ ทีนี้เราก็เขียนต่อนะคะเป็นการจัดรูปก็ได้เป็น สอง เอ คูณกับ x บวก หนึ่งส่วน สี่ เอ ทั้งหมดกำลังสองถูกไหมคะก้อนนี้ทั้งก้อนเนี่ยก้อนใหญ่ๆเนี่ยเราสามารถเขียนมาให้อยู่ในรูปของหนึ่ง x บวกหนึ่งส่วน สี่ เอ ทั้งหมดกำลังสองได้นะคะ ก็คือ x กำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองก็จะเขียนได้เป็น x ก็คือหน้าบวกหลังกำลังสองก็หน้าก็คือ x หลังก็คือหนึ่งส่วน สี่ เอ นะคะทั้งหมดกำลังสองนั่นเอง แล้วก็ตรงนี้ก็จัดรูปนะคะอันนี้เป็นลบด้วย สอง เอ คูณกับ หนึ่งส่วน สี่ เอ ทั้งหมดกำลังสองก็คือหนึ่งส่วน สิบหก เอ กำลังสองนะคะแล้วก็บวกด้วย a กำลังสองนะคะ ทีนี้ก็จะได้เป็นเท่ากับ สอง เอ คูณกับ x บวกหนึ่งส่วน สี่ เอ ทั้งหมดกำลังสองนะคะ แล้วก็ a อันนี้จะตัด a กำลังสองข้างล่าง สองตัดสิบหกเหลือแปดนะคะ ก็ได้เป็นลบหนึ่งส่วน แปด a นะคะ แล้วก็บวก a กำลังสอง นะคะ ดังนั้นหรือว่าถ้าต้องการเขียนบวกก่อนก็เป็น ถ้าเกิดต้องการเขียนตามรูปแบบของสมการพาราโบลามาตรฐานนะคะ ที่เป็น a x ลบ h square บวก k ก็ได้เป็น สอง a อันนี้คือสัมประสิทธิ์ข้างหน้านะคะ คูณกับ x ลบ h นะคะ เราต้องทำเป็นลบลบใช่ไหมคะ ถึงจะได้เป็นเครื่องหมายบวกตามอันนี้ถูกไหมคะ อย่างที่สมมุติอันนี้ให้ ถ้าเกิดตรงนี้เป็น x บวก h จุดยอดจะต้องติดลบ ดังนั้นตรงนี้เราจึงต้องติดลบไปก่อนนะคะ อันนี้กำลังสองนะคะ แล้วก็บวกกับ k ก็ใช้เป็นบวกใช่ไหมคะ แล้วก็บวกด้วย a กำลังสองลบหนึ่งส่วน แปด a นั่นเองนะคะ ก็จะเห็นว่ารูปแบบสมการที่เราได้มาเนี่ยคือสมการตรงกับรูปแบบสมการพาราโบลามาตรฐานแล้วนะคะ โดย พจน์ข้างหน้าของเราเนี่ยคือ a ก็เป็น สอง a x ลบ h h ของเรานะคะก็ได้เป็นลบหนึ่งส่วน สี่ a นั่นเองนะคะ ส่วน k ของเราก็ได้เป็น a กำลังสองลบเศษหนึ่งส่วน แปด a นะคะ อันนี้คือ h กับ k ที่ได้ออกมา ดังนั้นจุดยอดของเราก็คือ เอช เค ใช่ไหมคะ จุดยอดของเราก็คือลบหนึ่งส่วน สี่ เอ กับ a กำลังสองลบหนึ่งส่วน แปด a แบบนี้นะคะ อันนี้คือจุดยอด และทีนี้ ถ้าเรามาดูต่อนะคะ เขาบอกว่าจุดยอดเนี่ยอยู่บนเส้นตรง y เท่ากับ x กำลัง y เท่ากับ x อันนี้คือสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ ซึ่งคำว่าอยู่บนเส้นตรง y เท่ากับ x ก็หมายถึงว่าพิกัดบนแกน y เท่ากับพิกัดบนแกน x นั่นเองนะคะ ดังนั้นพิกัดบนแกน y ของจุดยอดคือ a กำลังสองลบหนึ่งส่วน แปด a พิกัดบนแกน x ของจุดยอดคือลบหนึ่งส่วน สี่ a ดังนั้น เราจึงได้ว่า จุดยอดนี้เนี่ยซึ่งอยู่บนเส้นตรงที่พิกัดบนแกน y เท่ากับพิกัดบนแกน x ดังนั้นเราจึงได้ว่าลบหนึ่งส่วน สี่ a ซึ่งเป็นพิกัดบนแกน x ของจุดนี้เนี่ยก็จึงต้องเท่ากับพิกัดบนแกน y ด้วยนะคะเนื่องจากว่าอยู่บนเส้นตรง y เท่ากับ x นั่นเองนะคะ ดังนั้นเราก็จะตั้งสมการได้แล้วนะคะเป็นลบหนึ่งส่วน สี่ เอ เท่ากับ a กำลังสองลบหนึ่งส่วน แปด a นะคะเสร็จแล้วก็เหลือแค่การแก้สมการนะคะ จะเห็นว่า มี a กำลังสองแล้วก็มีหนึ่งส่วน a ถูกไหมคะ ดังนั้นเราจึงควรจะกำจัด a ข้างล่างที่เป็นตัวส่วนออกไปซะก่อนนะคะ เราก็คูณ a เข้าไปทั้งสมการเลยนะคะ การที่จะคูณ a กำจัดเข้าไปเนี่ยก็คือจะต้องคูณทั้งสมการนะคะ เพื่อที่จะให้ ค่าของสมการเนี่ยไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ แบบนี้นั่นเองนะคะ ก็จะได้เป็น ตรงนี้ก็เป็น a ตัด a ก็ได้เป็นลบหนึ่งส่วนสี่เท่ากับ อันนี้เป็น a กำลังสามลบ a ก็จะตัด a นะคะ เป็นลบหนึ่งส่วนแปดนะคะ เราก็จะได้ว่า a กำลังสามเนี่ยเท่ากับลบหนึ่งส่วนสี่บวกหนึ่งส่วนแปดนะคะ ก็ได้เท่ากับ ทำส่วนให้เท่ากันนะคะ เป็นส่วนแปด อันนี้ก็คูณสองทั้งเศษและส่วน กลายเป็นลบสองนะคะ บวกหนึ่งก็ได้เป็นลบหนึ่งส่วนแปดนะคะ a ของเราก็จะเท่ากับ ลบหนึ่งส่วนสองนะคะ เมื่อถอดรากที่สามของลบหนึ่งส่วนแปดแล้วนะคะ ก็จะได้เป็น a เท่ากับลบหนึ่งส่วนสองคือคำตอบนะคะ ข้อนี้ choice ลบหนึ่งส่วนสองคือ choice ข้อกอไก่นะคะ ก็สามารถตอบได้เลยค่ะ ข้อนี้นะคะก็เป็นเรื่องของสมการพาราโบลาคือสิ่งที่สำคัญนะคะ การที่เรารู้สมการพาราโบลาแบบนี้เนี่ยจะทำให้เราสามารถรู้จุดยอด ซึ่งเป็นสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้นะคะ ซึ่งสิ่งสำคัญก็คือสมการพาราโบลา y เท่ากับ a คูณกับ x ลบ h ทั้งหมดกำลังสองบวก k จุดยอดคือจุด hk นะคะ จุด A เป็นสิ่งที่บอกว่าพาราโบลานี้เนี่ยหงายหรือคว่ำ ถ้า a เป็นบวกพาราโบลาหงาย ถ้า a เป็นลบพาราโบลาคว่ำนะคะ แล้ว key point ของจุดนี้ก็คือการแปลงสมการจากสมการที่โจทย์ให้เนี่ยมาเป็นสมการในรูปมาตรฐานที่เราจำกันไว้ โดย หลักในการแปลง ให้เป็นสมการพาราโบลามาตรฐานแบบนี้ ซึ่งเห็นว่ามีกำลังสองสมบูรณ์อยู่ ดังนั้นเราจึงต้องพยายามแปลงรูปแบบนี้ให้มาอยู่ในรูปกำลังสองสมบูรณ์ให้ได้นะคะ โดยการเพิ่มเข้าในที่นี้ก็คือเพิ่มตัวหลังกำลังสองเข้าไปถูกไหมคะ แล้วก็ลดออกก็คือเพิ่มเข้าไปเท่านี้ก็ต้องลบเข้าไปเท่านี้ด้วยนะคะ ซึ่งเท่านี้ก็เอาไปรวมกับตัว a กำลังสองข้างหลังที่ไม่ได้เกี่ยวข้องด้วยนะคะ อย่าลืมว่าการถอด a กำลังสองมาจากวงเล็บเนี่ยนะคะ คือเราห้ามถอดเป็น a ส่วนสอง เพราะว่ามันคูณอยู่กับข้างหน้า เราต้องคูณกับข้างหน้าก่อนแล้วจึงถอดออกมาจากวงเล็บได้เป็น a กำลังสองแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คนชอบลืมเยอะเหมือนกัน นะคะแล้วเมื่อเราเพิ่มเข้าและลดออกแล้วเนี่ยก็มาเขียนในรูปของกำลังสองสมบูรณ์ได้แล้วนะคะแล้วก็อย่างนี้เนี่ยก็ถือว่าจัดอยู่ในรูปของสมการพาราโบลามาตรฐานแล้วนะคะเราก็จะได้จุดยอดออกมานะคะคือ h กับ k อันนี้นั่นเองนะคะได้เป็นลบหนึ่งส่วน สี่ เอ กับ a กำลังสองลบหนึ่งส่วน แปด เอ นะคะแล้วก็ดูต่อนะคะซึ่งโจทย์เขากำหนดให้เป็นจุดยอดเนี่ยอยู่บนเส้นตรง y เท่ากับ x ซึ่งเราได้จุดยอดมาแล้ว และจุดยอดนี้อยู่บนเส้นตรง y เท่ากับ x ที่หมายความว่าจุดบนแกน x เท่ากับจุดบนแกน y แล้วพิกัดที่เราได้มาเป็นจุดยอดเนี่ยเป็นตัวแปรที่ติดตัวแปร a พอดีถูกไหมคะ ดังนั้นเราจึงจับพิกัดบนแกน x กับ y ที่เราได้มาเนี่ยมาตั้งเป็นสมการให้เท่ากัน นะคะแล้วก็เป็นสมการที่เท่ากันได้เพราะว่าอย่างที่บอกอยู่บนเส้นตรง y เท่ากับ x นะคะแล้วสมการนี้ก็มีตัวแปรเดียวคือตัวแปร a ซึ่งคือสิ่งที่โจทย์ถามพอดีนะคะดังนั้นสิ่งที่ต้องทำต่อมาก็คือแก้สมการนี้ออกมาเพื่อหา a นั่นเองนะคะแล้วหลักการโดยที่สมการนี้เนี่ยมีทั้งกำลังสองมีทั้งเศษส่วนเนี่ยก็คือหลักการคือกำจัดเศษส่วนออกไปก่อนนะคะโดยการคูณ a เข้าไปทั้งสมการนะคะก็จะสามารถกำจัดเศษส่วนลงไปได้แล้วก็เหลือตัวเดียวคือ a กำลังสามก็ทำการแก้สมการปกตินะคะย้ายจากลบไปบวกนะคะแล้วก็แก้รากที่สามออกมานะคะก็จะได้เป็น a เท่ากับลบเศษหนึ่งส่วนสองนะคะข้อนี้ตอบว่า a เท่ากับลบเศษหนึ่งส่วนสองนะคะ choice ข้อกอไก่ค่ะ